พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้เสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถบรรพชิตยวนและจีนถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดเทียนพระมหามงคลหนึ่งคู่ตั้งอยู่บนธรรมศิลาทรงจุดเทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างธรรมศิลาด้านพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและด้านพระพุทธเลิศหล้านภาลัยจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานยุคชุกชีแล้วทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการท้ายที่นั่งทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศหล้านภาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลาจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดเทียนที่โต๊ะหน้าอาสน์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมและทรงจุดเทียนที่บัตรเทวดานพเคราะห์บนแท่นซึ่งตั้งอยู่ตรงพระทวารกลางแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานเงินแก่ข้าราชการผู้ทำหน้าที่หัวหลวงบูชาเทวดานพเคราะห์เสร็จแล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยโดยมีราษฎรจำนวนมากมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทชื่นชมพระบารมีพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องเพื่อถวายพระพรชัยมงคล
จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดเทียนพระมหามงคลที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงจุดเทียนทัพพระองค์ในตู้ข้างพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรและธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปนพเคราะห์ที่โต๊ะหมู่ด้านพระราชอาสน์และด้านพระบรมวงศ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการผ่านทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้าและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศทรงศีลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีลเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาพระปริตรพระสงฆ์สี่สิบแปดรูปเจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถึงบททำน้ำพระพุทธมนต์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดเทียนที่ฝาพระครอบพระกริ่งอุบาเกงแล้วทรงประเคนพระครอบพระกิ่งอุบาเกงแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานสงฆ์เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและสมเด็จพระราชาคณะแล้วประทับยืนทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะซึ่งจะเดินเข้ามาจนครบ สี่สิบแปด รูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา จากนั้นทรงกราบที่เครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ
อันหนึ่งเวลา สิบสองนาฬิกาทหารสาวเหล่าทัพยิงสลุดหลวงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพบกโดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ยิงสลุดหลวง ยี่สิบเอ็ด นัด ณ ท้องสนามหลวงโดยทำการยิงตามจังหวะของเพลงสรรเสริญพระบารมีจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัดเพื่อแสดงความเคารพอย่างสูงสุดกองทัพเรือโดยกองพันทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์กรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธินโดยบัญชาการนาวิกโยธินได้ทำการยิงสลุดหลวงด้วยปืนใหญ่จำนวน ยี่สิบเอ็ด นัด ณ ป้อมวิชัยประสิทธิ์พระราชวังเดิมเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพกองทัพอากาศโดยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์โดยบัญชาการอากาศโยธินทำการยิงสลุดหลวงเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบเอ็ด นัด ณ อุทยานการบินกองทัพอากาศ
เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกและปลาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดณท่าวาสุกรีในการนี้ประธานองคมนตรีประพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่โคและปล่อยโคจำนวนหนึ่งคู่ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่ครอบครัวเกษตรกรนางพันธ์นนทนำบ้านเลขที่ สิบหกทับหนึ่ง หมู่ที่ หก ตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อนำไปเลี้ยงขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิต จากนั้นประพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่กรงนกและปล่อยนกเขาชวาจำนวน สี่สิบแปด ตัวกลับคืนสู่ธรรมชาติกับประพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่ตู้ปลาตัดแถบแพรตู้ปลาปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวนหนึ่งล้านตัวซึ่งกรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายประกอบด้วยปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกไทยปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาโพงปลาเทพาและปลาชะโอนลงแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อให้เจริญเติบโตเพาะขยายพันธุ์ตามธรรมชาติและรักษาความสมดุลตามระบบนิเวศต่อไป ที่พระบรมมหาราชวัง สำนักพระราชวังเปิดให้คณะบุคคลและประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ มีราชสกุลและบุคคลสำคัญไปลงพระนามและลงนามถวายพระพรพร้อมนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอาทิประธานองคมนตรีพร้อมภริยาและคณะองคมนตรีนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรีและคู่สมรสผู้แทนจุฬาราชมนตรีประธานรัฐสภาประธานวุฒิสภาประธานศาลฎีกาและเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยส่วนที่ศาลาสหไทยสมาคมมีคณะบุคคลจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธิสมาคมองค์กรโรงเรียนและมหาวิทยาลัยไปลงนามถวายพระพรพร้อมนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์อาทิข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมกิจการพลเรือนทหารบกกรมการพัฒนาชุมชนสำนักงานกปรสมาคมเยาวชนจิตอาสาพัฒนาองค์กรสาธารณประโยชน์กระทรวงมหาดไทยกองบัญชาการกองทัพไทยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์กรมราชเลขานุการในพระองค์กลุ่มบริษัท King Power สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีสภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกลุ่ม บี เจ ซี Big C สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติบริษัทบุญรอดบิวเวอรี่จำกัดโรงพยาบาล เอช วาย เอส บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดกลุ่มเซ็นทรัลสมาคมสตรีอาสาสมัครแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยมูลนิธิอุบลรัตน์ในพระบรมราชินูปถัมภ์กรรมการมูลนิธิศูนย์มะเร็งเต้านมเฉลิมพระเกียรติและมูลนิธิคุ้มเกล้าเยาวชนคนสร้างชาติ และที่เต็นท์ข้างศาลาลูกขุนในมีประชาชนเดินทางไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานพระดำรัสถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอถวายพระพรเจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลพระชนมาสุขทุกประการจงมีแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ อภิลักขิตสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง อาตมภาพในนามคณะสงฆ์ขอถวายพระพรให้ทรงพระกำลังแกล้วกล้า ในอันที่พิทักษ์รักษาประเทศชาติพระบวรพุทธศาสนา และสนองพระบรมราโชบายของสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้พระราชสวามีให้บรรลุผลสำฤทธิ์โดยพร้อมพรั่ง สมดั่งพระราชปรารถนาทุกประการ สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพิสูจน์พระองค์ให้เป็นที่ประจักษ์แก่พสกนิกรทั่วหน้าและมหาชนชาวโลกว่า ทรงมั่นคงในพระราชสัตยาธิฐานในอันที่จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชจริยวัตรพระราชกรณียกิจและพระราชปณิธานของสมเด็จบรมบพิตรสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยความจงรักภักดีต่อพระบรมราชจักรีวงศ์ จึงทรงดำรงพระองค์เป็นราชนารีผู้มีพระราชอัธยาศัยประณีต ทรงเลือกเฟ้นคุณธรรมอันแยบคายหลายสถานเป็นแรงบันดาลพระราชหฤทัยให้ทรงสามารถรักษาพระกายสุจริตและพระวจีสุจริตพอประมาณเหมาะสมมิมากเกินไปมิน้อยเกินไป เป็นดุลยภาวะอันสงบสุขุมสอดคล้องกับสถานการณ์ มิทรงไว้อย่างวางพระยศแต่ก็สดใสสมสง่าปรากฏเป็นความชื่นบานแก่ผู้ได้เฝ้าชมพระบารมีในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อ การที่ทรงเพียรหมั่นขยันรอบคอบและจัดการพระราชกิจจานุกิจราชการในพระองค์ตลอดจนราชการแผ่นดินโดยเรียบร้อยเช่นนี้ ช่วยเสริมส่งพระบรมเดชานุภาพแห่งพระราชสวามีผู้ทรงดำรงพระราชสถานะพระประมุขของชาติและอัครศาสนูปถัมภกให้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจได้อย่างราบรื่นบริบูรณ์สมด้วยพระพุทธานุสาสนีที่ว่า อุฏฐาตากัมมัทไทเยสุอัปปมัตโตวิจักขโนสุสังวิหิตกัมมันโตสะราชวัสติงวเสแปลความว่า ผู้มันในการงานไม่ประมาทเป็นผู้รอบคอบจัดการงานเรียบร้อยจึงควรอยู่ในราชการด้วยประการฉนี้ด้วยเดชะแห่งสัจจวาจาและอานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยพร้อมด้วยพระราชกุศลธรรมจริยาทุกสถาน โปรดอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐให้ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญอันมงคลของมหาชนนิกรทั่วหน้าตลอดกาลนานเทิน ขอถวายพระพร
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลและเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สอง ถึง สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอเชิญชวนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ สอง ถึง สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้ทั้ง Play Store และ App Store และในโอกาสเดียวกันนี้ขอเชิญชวนประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมถวายพระพรชัยมงคลโดยระลึกถึงพระรัตนตรัยหรือประกาศพระปริตรผ่านกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติธรรมนาวาวังตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช หรือ Facebook ธรรมนาวาวังเรือหลวงแห่งธรรม จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน